ณท้องทะเลอันงดงาม ท้องน้ำระยิบระยับใสสะอาดในยามกระทบกับแสงแดดอ่อนๆ ด้านหลังความสวยงามของท้องทะเล มีดินแดนแสนสงบที่ชาวท้องทะเลเรียกกันว่า เพลพอร์ตเกาะหรรษา ที่แห่งนี้คือจุดรวมความสุข ผู้คนร่าเริง มีมิตรภาพที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพิ่มพลังความรักความสุขให้กับผู้คนบนเกาะ สิ่งนั้นคือผลึกดวงใจมหาสมุทร ของคู่บ้านคู่เมืองอันเลอค่าของเพลพอร์ตสืบมาช้านาน ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เพลพอร์ตเกาะหรรษาณบัดนี้
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Play part, play part.
แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจอมโจรปีศาจเพนกวินผู้โหดร้าย หมายปองครอบครองเกาะเพลพอร์ตให้ปกคลุมไปด้วยความมืดมิด เศร้าโศก ได้ลงมือขโมยผลึกดวงใจมหาสมุทรไปซ่อนไว้ใต้ทะเลลึก
ว้าฮ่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 าในที่สุดข้าก็ได้ขโมยผนึกดวงใจมหาสมุทรได้สำเร็จ ข้าได้ฝังมันไว้ในโขดหินใต้ทะเลลึก พวกเจ้าที่กำลังฟังข้าอยู่ อย่าได้เอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับใครรู้นะ ว้าฮ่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 าทีนี้แหละ ความมืดมิด ความเศร้าโศก จะค่อยๆ คืบคลานปกคลุมไปทั่วเกาะ เมื่อเกาะมืดสนิทไม่มีแม้กระทั่งแสงจันทร์ในยามค่ำคืน เพพอร์ตเกาะหันษาก็จะกลายเป็นของข้า ว้าฮ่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 า
เมื่อความชั่วร้ายเข้าครอบงำ ทุกคนต่างเศร้าโศก สิ้นหวัง มันช่างสมใจเจ้าปีศาจเพนกวินยิ่งนัก พระราชาผู้ครองนครจึงเร่งปรึกษาหารือ และในที่ประชุมทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกัน ในการเสนอตัวของเจ้าหญิงนาโม นางเงือกน้อยพระราชธิดาแห่งเพลพอร์ตเกาะหรรษา ที่อยากพิสูจน์ตัวเอง และใช้ความสามารถร่วมกับพลังพิเศษของเธอ ในการชิงผลึกดวงใจมหาสมุทรและกำจัดเจ้าปีศาจเพนกวินให้สิ้นซาก
ด้วยอำนาจแห่งท้องทะเลมหาสมุทร ข้าพระราชาผู้ทรงอำนาจ ขอมอบพรและของวิเศษ กระจกประภาคารส่องแสงนำทางให้กับเจ้าหญิงนาโม ออกไปต่อสู้และชิงผลึกดวงใจมหาสมุทรจากเจ้าปีศาจเพนกวิน นาโม พ่อเชื่อว่าลูกทำได้
ด้วยเกียรติของเจ้าหญิง ลูกจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อพิสูจน์ความรัก เพื่อแสดงความกล้าหาญที่ลูกมีต่อทุกคนในเกาะนี้ และจะทำเพื่อเสด็จพ่อ เกาะของเราจะได้สงบสุขเช่นเดิม
เส้นทางสู่โลกแห่งความมืดมิดเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย แม้แต่ตัวเจ้าหญิงนาโมก็แทบจะสู้ไม่ไหว แต่ด้วยความพยายามต่อสู้กับเหล่าลูกสมุนของปีศาจเพนกวินและจอมโจรปีศาจเพนกวิน เจ้าหญิงก็ไม่ยอมแพ้พ่าย สู้จนถึงที่สุด
ว้าฮ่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 าเจ้าหญิงนาโมตัวน้อย เจ้าช่างไร้เดียงสาอ่อนหัดฝีมือมีแค่เนี้ยคิดว่าจะมาสู้กับข้าได้งั้นหรือนี่แน่อึสอิสยาอึสยา
ไม่นะ โอ๊ย นี่แน่โอ้ โอ๊ย นี่เราสู้เจ้าปีศาจเพนกวินไม่ได้จริงหรือเนี่ย โอ๊ย ไม่สิ เพื่อเสด็จพ่อ และทุกคนบนเกาะเราต้องทำได้ โอ้ย ทุกคน นาโมขอเสียงอันทรงพลังของทุกคน ส่งเสียงเป็นพลังใจให้นาโมหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงเรียกนาโมดังๆ ดังๆ หลายๆ ครั้งพร้อมๆกันนะคะ ดังกว่านี้อีกได้ไหมคะ โอมทามิคูลูลามิคูลูลาลูมิลู โอมเพียง กระจกประภาคารส่องแสงนำทาง จงสำแดงฤทธาแปลงร่างเป็น นาโมสาวน้อยมหัศจรรย์ณบัดนี้ นี่แน่ เจ้าจงเปลี่ยนร่างจากปีศาจเพนกวิน เป็นเจ้าเพนกวินน้อยผู้น่ารักณบัดนี้
เมื่อเจ้าหญิงนาโมชิงผลึกดวงใจมหาสมุทรกลับมาได้สำเร็จ ผู้คนในเกาะก็กลับมามีชีวิตชีวา และบ้านเมืองก็กลับสู่ปกติสุข ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะที่ร่าเริงสดใส
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Play part, play part. เหนื่อยก็พัก เหนื่อยมากนักก็ต้องผ่อนคลาย อยากออกไป